พามาชมบ้านมินิมอลหลังนี้ที่ราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท วันนี้ Best Living Chiangmai ขอพาท่านผู้ชมมาชมบ้านภูริชที่ห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้น หลังนี้นะคะ ฐานเงินเดือน 15,000 บาทก็สามารถกู้ได้แล้ว ที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา
มี 3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คัน ราคาขายก็เพียง 1,990,000 บาท
เข้ามาปุ๊บจะเจอโถงห้องนั่งเล่นก่อนเลย หน้าต่างดีไซน์เป็นทรงโค้ง แถมยังเลือกสีเฟอร์นิเจอร์ได้ดูมินิมอลสุดๆไปเลย เดินถัดมาอีกหน่อยจะเป็นห้องครัว ซึ่งครัวนะคะเขาก็จะแถมเคาน์เตอร์ให้ด้วยล่ะ และเวลาทานอาหารก็เสิร์ฟกันที่โต๊ะนี้ บางท่านชอบทำครัวหนักก็มาทำตรงนี้ได้ กำแพงหลังบ้านก่อไว้สูงสูง ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีเลย ตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวอีกจุดหนึ่งที่เขาแถมมาให้ฟรีๆ เป็นไงล่ะ ครบจริง ๆ มาดูห้องนอนห้องแรกกัน วิวดีมาก ต้องบอกว่าห้องนี้ยังไม่ใช่ master bedroom นะคะ แต่งได้น่ารักตะมุตะมิมาก มันดูลงตัวกับสายมินิมอลอย่างเราเลยอะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก tempered glass ห้องดูสะอาดน่าใช้งานมากๆ ส่วนห้องถัดมานะคะ ห้องนอนที่ 2 ด้านนี้